안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของคาริน่าแล้วก็WONYOUNGนะครับ ที่ในตอนนี้เนี่ยแม่เกาเขาให้ความสนใจกันมากๆเลยกับความสวยความ visual ของทั้งคู่นะครับ เมื่อทางแฟนเกาหลีเนี่ยได้มีการนำเอารูปภาพของทั้งคาริน่าแล้วก็จาง WONYOUNG มาวางข้างกันเลยนะครับแล้วก็พูดถึงความสวยที่แตกต่างกัน ความสวยที่แบบเหมือนสวยคนละขั้วต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับไม่ใช่ดราม่าไม่ได้ออกมาพูดถึงว่าใครสวยกว่ากัน แต่เขาบอกว่าทั้งสองคนในลุคนี้มีความสวยที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะครับWONYOUNGเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเป็นเจ้าหญิงในนวนิยาย ส่วนคาริน่าในลุคนี้นะนะครับเหมือนเป็นเจ้าแห่งอสูรหรือว่าเจ้าหญิงอสูรตัวร้ายในนวนิยายที่แบบว่า feel แบบสวยเลิศ Maleficent อะไรแบบนี้WONYOUNGก็จะแบบเจ้าหญิงนางฟ้า มีความแบบละมุนละมุนนะครับซึ่งลุคเนี่ยก็เป็นแบบนั้นจริงๆของWONYOUNGเนี่ยก็จะดูแบบเจ้าหญิงหวานๆใสๆเลย ส่วนของคาริน่าเนี่ยก็จะมาในลุคที่แบบแซ่บเท่แล้วก็ fierce สุดๆ ไม่แปลกนะครับที่ทางเกาหลีเขาจะยกให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าหญิงในนวนิยายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละ part WONYOUNG เนี่ยจะเป็น part แบบเจ้าหญิงนางฟ้าไปเลย ของคาริน่าเนี่ยจะเป็นใน part ของเจ้าหญิงอสูร โดยฝั่งแม่เกาเนี่ยเขาก็บอกว่าชอบจังเลยกับความสวยของทั้งสองคน เป็นคนละขั้วที่ฉันรู้สึกดี บางคนก็บอกว่าWONYOUNGจะแต่งให้เป็นนางฟ้าอสูรก็ได้ คาริน่าจะแต่งให้เป็นเจ้าหญิงหวานละมุนก็ได้ทั้งคู่ทำไมถึงสวยกันขนาดนี้ และก็มีที่บอกว่าน่าดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นคนพูดถึงความสวยของทั้งสองคน ซึ่งฉันไม่สามารถเลือกได้หรอกนะว่าใครสวยกว่ากัน ทั้งคู่สวยมาก ฉันรู้แค่นี้บางคนก็บอกว่านี่คือตัวแทนความ visual ของ gen ที่ 4 มีถึงขนาดที่บอกว่าอย่าหาถามเลยว่าใครสวยกว่ากัน เพราะว่าไม่มีใครตอบได้หรอกบนโลกใบนี้ สวยเหมือนนางฟ้ากับสวยเหมือนเจ้าหญิงปีศาจสวยเหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์แตกต่างกันตรงกันข้ามกัน แต่ว่าสวยทั้งคู่ ทั้งสองคนเป็นคนที่แต่งลุคไหนก็รอดจริงๆ ฉันอยากเห็นทั้งสองสลับชุดกันว่าจะเป็นยังไง แม่เกาเนี่ยเขาปลื้มความ visual สองคนสุดๆเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าทั้งสองเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการเป็นเจ้าหญิงนางฟ้ากับเจ้าหญิงปีศาจอสูรเนี่ยก็เป๊ะเลยเอาไปสร้างเป็นซีรีส์ได้เลยหนึ่งและทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อเห็นรูปนี้ของคาริน่ากับWONYOUNGความ visual ที่ตรงกันข้ามกันสุดขั้วใน2ลุคของทั้งสองสาวคอมเมนต์มากันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ